สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ พบกับเราสองคนเหมือนเดิมครับ ทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยงานบุญงานกุศล
ครับ
นะครับ วัดทรัพนาบุญญารามนะครับตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ จัดพิธีเรียกว่าพิธียกพระประธาน
ครับ
ในพระอุโบสถนะครับ นี่คือพระอุโบสถของวัดทรัพนานะครับ
อืม
ก็ จะมีพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
ก็คือพระประธานเนี่ย หล่อไปเมื่อช่วงต้นปีนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็จะทำพิธียกพระประธานนะครับ ที่อุโบสถของวัดทรัพนาบุญญารามนะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้
ครับ
นะครับ ก็คือเขามีพิธีทอดกฐินด้วย แล้วก็มีพิธียกพระประธานในพระอุโบสถด้วย
อืม ถือว่าบุญใหญ่
งานบุญใหญ่เลยนะครับ
อืม
ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงบ่ายนะครับก็เชิญชวนไปร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับส่วนบางท่านอาจจะไม่สะดวกไปในวันเสาร์นี้นะครับ
ครับ อืม
ท่านก็สามารถไปร่วมทำบุญที่วัดทรัพนาบุญญารามได้นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็อยู่ใกล้ๆกับสวนนงนุชพัทยา
อืม
เอาง่ายๆเลย
อืมใกล้ๆแหล่งท่องเที่ยวนะ
สะดวกนะครับหรือว่าท่าน
อืม
search ไปได้วัดทรัพนาบุญญารามนะครับ
ครับ
ก็นิดเดียวจากถนนใหญ่เข้าไปประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร
อืม
วัดเนี่ยสงบร่มรื่น
ครับ
นะครับ เหมาะกับการไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมสงบจิตสงบใจ
อืม
นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ
ครับ
วัดทรัพนาบุญญารามครับ
อา ครับผม
แล้วก็ข่าวของเรานะครับแน่นอนเกาะติดกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อา วันนี้ ครับ
เงินดิจิทัล
ท่าน
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
นะครับ ซึ่งหลังจากที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสิน
ครับ
ได้มีการแถลงสรุปนะครับ ที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่เกี่ยวกับการเดินหน้าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
อืม
ก็มีเสียงทั้งเห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย
มีบางคนไม่เห็นด้วย
นะ
มีบางคนบอกอยากให้ทำเร็วๆเลย
อืม ครับ
บางคนบอกอยากให้ปรับปรุงแก้ไขจากนี้อีก
อืม
นะครับ ซึ่งท่านนายกเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ บอกว่ามั่นใจว่านโยบายนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทย และเชื่อว่าจะผ่านความเห็นชอบจากสภานะครับซึ่งก็คือพรบกู้เงินนะครับนำมาใช้ในการดำเนินโครงการเงินดิจิทัล
ครับ อืม ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์ชัดเจน สาม ข้อสำหรับคนที่จะได้รับเงินนะครับ
ครับ อืม
ก็คืออายุ สิบหก ปีขึ้นไป
ครับ
รายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน
อืม
และเงินฝากในธนาคารทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท
ครับ
นะครับ ก็ถ้าเข้าหลักเกณฑ์นี้ท่านจะได้รับเงินที่ท่าน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็คาดว่าจะมีประมาณ
อืม
ห้าสิบ ล้านคน
ครับ
นะครับเราก็น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะ
ในโซนนั้น
นะครับเพราะว่ารายได้ก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ส่วนที่มีคำถามว่าไอ้ตรงรายได้กับเงินฝากเนี่ย
ครับ
จะนับเอาตอนไหน
อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยบางทีรายได้เดือนมากบ้างน้อยบ้างหรือว่าเงินฝากบางทีเอาโอนเงินออกรับเงินเข้าเนี่ย
ครับ อืม
ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวเขาต้องมีระบุอีกครั้งหนึ่งว่า
ใช่ ๆ
นับเอาช่วงเวลาไหนว่าตรงนั้นแหละเป็นตัวตัดสินว่าคุณเกินหรือไม่เกิน
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดท่านที่อาจจะรายได้เกิน
<chuckles> ครับ
ไม่ได้รับเงินที่ท่าน หนึ่งหมื่น บาทก็จะมีโครงการ e-refund ก็คือไปซื้อของ
อืม ครับ
แล้วก็นำมาลดหย่อนภาษีได้
อืม
ท่านก็จะได้รับส่วนลดหย่อนภาษีคิดเป็น ตัวเลขเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกัน
โอ้
สำหรับถ้าท่านใช้เต็มสิทธิ์ในเรื่องของ e-refund
อื ม ๆ ๆๆ ครับ
นะครับก็ฝากช่วยกันแจ้งข่าวตอนนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมาย
ครับ
นะครับก็ทางกฤษฎีกานะครับก็เดี๋ยวจะตีความมาจากนั้นก็เข้าครม.
อืม
นะครับแล้วครม.ก็เข้าสภาทุกอย่างดำเนินตามกฎหมายตามขั้นตอนนะครับสำหรับเงินที่ท่าน
ครับ ครับ
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
ส่วนไทม์ไลน์คร่าวๆนะครับถ้าเป็นไปตามขั้นตอนเนี่ยก็คาดว่าจะเปิดลงทะเบียนในช่วงประมาณเดือนมีนาคมปีหกเจ็ด
อือฮึ อืม
นะครับก็เดี๋ยวช่องทางลงทะเบียนยังไงแบบไหนเดี๋ยวจะมีการประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าเขาต้องดูในเรื่องของรายได้
ใช่
แต่ก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ก็ลงทะเบียนแล้วก็คงจะผ่านนะครับเพราะว่าเขาประมาณการแล้วก็น่าจะได้ประมาณห้าสิบล้านคน
อืม ครับ
นะครับและก็คาดว่าเงินที่ท่าน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะเริ่มโอนและใช้สิทธิ์ได้เนี่ยในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ด
อื
ก็เตรียมความพร้อมไว้
ม ครับ
และก็จะใช้ผ่านแอปเป๋าตัง
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับคุณออฟเนี่ยใช้ซื้อสลากดิจิทัล
ใช้กันอยู่แล้ว สลากดิจิทัล
ทุกเดือนอยู่แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มเพิ่มช่องเพิ่มเมนูเข้ามาเกี่ยวกับเงินดิจิทัล
ครับ อา ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของร้านค้านะครับก็เดี๋ยวจะเปิดลงทะเบียนเหมือนกัน
อืม
ร้านค้าที่จะรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็
ครับ
ถ้าเป็นร้านที่เคยเข้าร่วมอยู่แล้วก็ร่วมได้ร้านที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐก็เข้าร่วมได้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับยังไงเดี๋ยวเราจะทยอยอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างคุณออฟเนี่ยภรรยาคุณออฟเนี่ยคือขายขายอาหารด้วย
อืม อืม
ก็ลงทะเบียนได้ทั้งสองแบบเลย
ครับ
ทั้งลงทะเบียนในเรื่องของเป็นประชาชนรับเงินและลงทะเบียนร้านค้าที่รับคนมาใช้สิทธิ์ก็ได้
ก็ได้ ร้านค้าก็ได้ อืม
ได้ทั้งสองมุมเลยนะครับซึ่งร้านค้าเนี่ยจดทะเบียนภาษีก็ได้ไม่จดทะเบียนภาษีก็ได้
อืม อืม
นะครับสำหรับเงินที่ท่าน หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
ตอนนี้รออย่างเดียวนะตอนนี้ยังไม่มีการลงทะเบียนใดๆนะ
ครับผม
บางทีมันมีแอปปลอมมีเว็บปลอมเนี่ยตอนนี้ท่านไม่ต้องทำอะไร
อา
เดี๋ยวประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยเดี๋ยวทางรัฐบาลเขาจะประกาศอย่างชัดเจนเลยว่า
อืม
ลงทะเบียนทางช่องทางไหนนะครับตอนนี้รออย่างเดียว
ครับ รอก่อน
ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ
อืม อ้าว ถัดไปในเรื่องของ การอนุมัติเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม
โอ้โหอันนี้
ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่
ครับ
นะครับ ซึ่งล่าสุดครับท่านธรรมนัสพรหมเผ่าครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับก็มาเปิดเผยเกี่ยวกับการประชุมครม.ที่ผ่านมาครับว่ามีมติเห็นชอบนะครับเสนอเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เป็นของปีการผลิต หกสิบหกทับหกเจ็ด นะครับ โดยกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตอนนี้มีอยู่ประมาณ สี่จุดหกแปด ครัวเรือนนะครับ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ซึ่งผ่านการขึ้นทะเบียนไปแล้วนะครับ ซึ่งมีชื่อปรากฏอยู่ในทะเบียนที่เป็นเกษตรกรเนี่ย
ครับ
ในปี หกหกทับหกเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วแหละ เป็นตัวเลขที่ชัดเจน
ครับ
นะครับ ไปลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไปแล้ว ทางนี้ครับจะให้เงินช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ครัวเรือนหนึ่งก็ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ ไร่
อืม
เต็มที่ก็ประมาณสองหมื่น
สองหมื่นบาทครับ
สองหมื่นบาทนะครับ โดยคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินให้กับชาวนาผ่านบัญชีเกษตรกรโดยตรงเลยนะครับ อย่างเร็วที่สุดในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน แล้วก็ช้าสุดไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะครับ นับหลังไปประมาณ หนึ่ง เดือนไม่เกินนี้นะครับ
ครับ
โดยจะจ่ายผ่านทางธกสนะครับ ใครที่มีบัญชีอยู่ก็ไม่น่ามีปัญหานะ เพราะที่ผ่านมารัฐบาลก็ใช้เนี่ย
ต่อเนื่องมาอยู่แล้ว
คือจ่ายตรงให้กับพี่น้องเกษตรกรเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินประกันราคาหรือเงินอื่นใดชดเชยฟื้นฟูอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
นะครับ
ก็เข้าบัญชีโดยตรงเลย
ใช่
นะครับ ส่วนบางท่านอาจจะมีข้อสงสัย
อือฮึ
ก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้ที่ธกสเลย
ธกส ครับ
หรือว่าไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอก็ได้ ซึ่งก็เป็นหน่วยที่จะดูแลเกี่ยวกับบัญชีแล้วก็ข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งในการช่วยเหลือนะครับ
ได้ ครับ ครับ อ่า
จริงๆช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรช่วยเหลือชาวนาเนี่ย
ครับ มีหลายสเต็ปอยู่
มีหลายอย่าง อันนี้ก็คือควบคู่กันไปเลย
<laughs> ครับ
ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ
อืม
ไปดูในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย หรือว่าผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับน้ำตาลนะครับ
อ่า
ล่าสุดเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบให้ปรับขึ้นราคาน้ำตาลทราย
อืม
สอง บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็คาดว่าจะขึ้นเนี่ยเร็วๆนี้นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเขามีกระบวนการตามกฎหมายนะครับ
อืม
คุณรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกรัฐบาลเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาราคาน้ำตาลนะครับ ตามที่ได้เห็นชอบไปแล้วก่อนหน้านี้ให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุม การจะปรับขึ้นเนี่ยก็ต้องผ่านครม.ตามขั้นตอนพิจารณาความเหมาะสมต่างๆเพราะว่ามันส่งผลกระทบไปในหลายภาคส่วนนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับราคาตกต่ำเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ ก็เลยมีการอนุมัติให้มีการปรับขึ้น เป็นไปตามความเหมาะสม
อืม
นะครับก็คือกิโลกรัมละสองบาทนะครับ
แหม
โดยเป็นราคาจำหน่ายณหน้าโรงงานนะครับก็คือราคาน้ำตาลทรายขาวจากเดิมกิโลกรัมละสิบเก้าบาท
ครับ
ก็ให้ขึ้นเป็นยี่สิบเอ็ดบาท และน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์จากกิโลกรัมละยี่สิบบาทก็ให้ขึ้นเป็นยี่สิบสองบาทนะครับก็เดี๋ยวเขาจะมีขั้นตอนจากครม.ไปยังคณะกรรมการกลางว่าด้วยสินค้า
อืม แหม ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการปรับขึ้นในเรื่องของน้ำตาลนะครับก็
เอ
เห็นใจพี่น้องเกษตรกร
นะ พวกของกินของใช้ <laughs> ของของกินมันจะเพิ่มขึ้นไหมเนี่ย
ก็อาจจะมีส่วนบ้างแต่ว่าคือขึ้นสองบาทเนี่ย
พวก ไอ้พวกค่าความหวานอะไรพวกนี้นะ
ก็ถือว่าคือถือว่ากลางๆ
อืมอืมอืม
คือก็ไม่ได้มากเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปแต่ก็ต้องเห็นใจกันทุกภาคส่วน
ครับ อืมอืม อืมอืม
นะครับเราก็อาจจะต้อง กินของที่มีน้ำตาลน้อยลง
แต่ก็ก็ดีแล้วแหละ
ก็ มันก็ดีต่อสุขภาพด้วย
นะดีสุขภาพเรา
อะไรประมาณนั้นนะครับก็ต้องปรับไปคือก็ต้องเห็นใจกันทุกภาคส่วนเนาะ
<laughs> ครับครับ
บางทีเราเรากินของถูกแต่ว่าคนที่ผลิตเนี่ยเขาก็ต้องแบกภาระต้นทุนอะไรประมาณนั้นนะครับก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของราคาสินค้านะครับ
อืม ต้นทุนอืม ครับ ครับผม ต่อไปในเรื่องของอาวุธปืนฮะ
โอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่
ครับผมล่าสุดครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ประกาศชัดนะฮะว่าในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ คนไทยพกปืนไม่ได้นะครับ
อืมก็คือมีครอบครองอยู่ที่บ้านได้แต่ต้องขออนุญาตอย่างถูกต้องนะแต่ถ้าเกิดจะพกพาไปไหนมาไหนเนี่ย
พกหมายถึงว่า ครอบครองได้ ถูก พกพาเนี่ย มันจะต้องไปขออนุญาตอีก step หนึ่ง
ใช่
นะฮะ ถ้าถ้าเกิดว่าพกเนี่ยถือว่าจงใจทำผิดกฎหมายมีโทษรุนแรงนะครับอ่ะมาดูข้อมูลแล้วกัน
อืม ครับ
นะครับเขาบอกว่าในประเด็นนี้ครับทางกระทรวงมหาดไทยต้องออกกฎเกณฑ์นะครับเพื่อลดการใช้อาวุธร้ายแรงในการทำร้ายกันระหว่างประชาชนนะครับ เมื่อมีการออกกฎเกณฑ์มาแล้วแต่ แต่ยังมีการใช้อาวุธปืนเนี่ยไปทำร้ายกันอีก
ครับ
มันก็ต้องมีการเพิ่มโทษเพิ่มข้อกฎหมาย
อืม ครับ
ความผิดเนี่ยให้มันสูงมากขึ้น
อืม
นะครับเพื่อที่ประชาชนจะได้พึงสังวรไม่ว่าไม่ควรพกเอาไปทำร้ายกันเพราะจริงๆในบ้านเราก็ก็จริงๆยังดีกว่าที่อื่นนะที่อื่นโทษแรงนะประเทศอื่นๆอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ครับ
พกไปในที่สาธารณะอะไรพวกนี้นะครับโทษร้ายแรงกว่าบ้านเราเยอะก็มีนะ
อืมใช่ใช่
นะครับผม นะครับทีนี้ครับทางด้าน กรมการปกครองและสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมีการกวดขันให้ผู้ที่พกพาอาวุธปืนนะครับมากขึ้นโดยล่าสุดณขณะนี้นะครับประชาชนจริงๆเนี่ยไม่สามารถพกอาวุธปืนได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ครับก็ไม่สามารถที่จะต่อใบอนุญาตปืนให้กับใครได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ภายในเดือนกันยาหกสิบครับท่าน
หกเจ็ด
หกสิบเจ็ดครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่ายืนยันนะว่าคนไทยนั้นจะพกปืนไม่ได้นะผิดกฎหมายต้องเก็บไว้ให้มิดชิดไม่สามารถนำไปใช้ในกิจกรรมใดๆได้หากพกแสดงว่าจงใจ ที่จะทำผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าประชาชนทั่วไปเนี่ย คนทั่วไปพกอาวุธปืนไม่ได้นะ ต้องมาเริ่มคิดแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นประเทศที่ปลอดอาวุธปืนได้หรือยัง ซึ่งตรงนี้อาจจะขัดใจกับใครหลายคนนะครับ แต่เมื่อไม่รักษากฎหมายในการทำผิดกฎหมายโดยตั้งใจทำไม่ได้ อย่างในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนมาเลสิงคโปร์ก็ไม่ได้อนุญาตให้ประชาชนพกพาอาวุธปืน หากใครพกพาอาวุธปืนจะได้รับโทษรุนแรงถึงประหารชีวิตเลย
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็มาบอกกล่าวเล่าให้ฟังว่าที่อื่นเนี่ยโทษมันแรงถึงประหารชีวิตนะ
ครับ
จริงๆมันมีครอบครองได้อย่างคุณต้นว่า แต่ว่าในการพกพาไปเนี่ยมันแหมบางทีมันเรามีสติ
อืม
<laughs> เราสติไม่ไม่พอมัน
มันก็ มันก็เป็นความสุ่มเสี่ยง คือปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการพกปืนเนี่ยมันจะมีสองส่วน
เออ ครับ
สมมุติคุณออฟอยากจะพกใช่ไหม
อือฮึ
หนึ่งคุณก๊อฟต้องคุณออฟต้องขออนุญาตครอบครองปืนก่อน
ครับ
ซึ่งเก็บไว้ได้ที่บ้าน
ใช่
และสองถ้าจะพกพาไปไหนอ่ะคุณก๊อฟก็ต้องขออีกใบหนึ่งเพื่อสำหรับการพกพานะครับ
ก็ต้องขอขอพกอีก ใช่
ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆถ้าคนมีสติ แล้วก็เรียกว่าควบคุมตัวเองได้เนี่ยใช้ในการป้องกันตัว
ครับ
มันก็ไม่มีปัญหา แต่มันก็อาจจะเป็นช่องว่าง
ฮะ อือฮึ
สำหรับบางคนที่ใช้ในการก่อเหตุ หรือว่าทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานยากลำบาก
ใช่ เพราะว่าครับ
อันนี้ก็คือจะออกระเบียบใหม่ คือห้ามเลย
อืม
ให้มีได้เฉพาะเก็บไว้ที่บ้านแต่ก็ต้องไปขออนุญาตอย่างถูกต้อง
ที่บ้าน ถูกต้อง แล้วช่วงนี้การต่อใบอนุญาตอย่างที่บอกก็คือยังอยู่ในช่องว่างอยู่นะ
นะครับ
เป็น เป็น dead air อยู่นะ
ใช่
ต่อไม่ได้นะครับ ช่วงนี้
ครับ
<laughs> ใครหมดอายุไปแล้วในการพกพาเนี่ย ยังต่อไม่ได้
ครับ แต่ก็มีเสียงสะท้อนถึงจากพี่น้องประชาชนด้วยว่าคือไม่ให้พกปืนเลยก็ได้
อืม ครับ
แต่ก็อยากให้เจ้าที่เพิ่มความเข้มงวด
อืม อ่า
ในการตรวจตาสำหรับคนที่ทำการละเมิด
ครับ
หรือว่ากรณีที่เป็นเหตุอาชญากรรม
อืมอืมอืม
คือถ้าเจ้าที่ทุกภาคส่วนเข้มงวดเนี่ยประชาชนก็รู้สึกอุ่นใจว่า
ใช่
ฉันไม่จำเป็นต้องพกปืนก็ได้
ครับ
อันเนี้ยก็พยายามมองกันหลายๆมุมเนาะเพราะว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเด่นข้อด้อย
อืม ครับ
ก็พยายามให้มันลงตัวที่สุดนะครับ สุดท้ายก็เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องคนไทยเรา
ถูกต้อง
นะครับ
ครับ
อ่ะไปดูภารกิจของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ
อือหือ นะฮะครับ
ท่านไปประชุมเอเปก
ครับ
ที่สหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็มีหลากหลายภารกิจไปพบปะนักลงทุนภาคธุรกิจ ภาครัฐคือบิ๊กบิ๊กระดับโลกนะครับที่อเมริกาเพื่อเชิญชวนนะครับ
ครับ อืม
ดึงดูดเม็ดเงิน
ฮะ
ให้มาลงทุนในประเทศไทยนะครับ และหนึ่งในนั้นที่เป็นไฮไลท์ก็คือโครงการแลนด์บริดจ์นะครับแลนด์บริดจ์ก็คือการสร้างเส้นทางคมนาคม
อืม ครับ
นะครับ ทางรถไฟ
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ทางถนนมอเตอร์เวย์นะครับ
อ่าฮะ
จากฝั่งอันดามัน
ครับ
มาฝั่งอ่าวไทยนะครับ
อ่าวไทย
ช่วงทางภาคใต้
ครับ
เพื่อจะเพิ่มรายได้สร้างงานเพิ่มเงินให้กับคนไทยนะครับ
อืม
ซึ่งนายกก็ไปเชิญชวนนักลงทุนแล้วก็ไปแสดงให้เขาเห็นว่าแลนด์บริดจ์ของไทยดียังไง
ครับ
ท่านจะได้รับประโยชน์ยังไง
อืม ครับ
และประเทศไทยของเรามีความพร้อมในการอำนวยความสะดวก
อืม
ในการดูแล ความปลอดภัยนะครับในการช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับซึ่งท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์ว่าโอ้โหเขาสนใจมากโครงการแลนด์บริดจ์
อืม ครับ อืม
เพราะว่าถือว่าจะเป็นทางเลือกใหม่ในการขนส่งสินค้าทางทะเลโดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยเขาบอก
โอ้
มากกว่าครึ่งของโลกนะที่มีการขนส่งน้ำมันทางทะเลผ่านทาง
อือฮึ
ทางใต้ของเรา
มันจะอ้อมไปทางมาเลใช่ไหม
ซึ่งมันล้นมาแล้วทางสิงคโปร์ทางช่องแคบมาลากาถ้ามีแลนด์บริดจ์มาเป็นอีกทางเลือกเนี่ยก็จะมีลูกค้ามาใช้บริการและประเทศไทยเราก็จะเกิดการสร้างงานเพิ่มเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งหลักการคือรัฐบาลจะดูแลในเรื่องของการอำนวยความสะดวกส่วนเงินลงทุนเนี่ยซึ่งคาดว่าประมาณหนึ่งล้านล้านบาทก็จะให้ภาคเอกชนเป็นคนลงทุน
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีการจัดสรรผลประโยชน์กันอย่างเป็นธรรม
อืม เห็นว่าไปนี่ไปคุยกับทางไอ้รถยนต์ไฟฟ้าเทสลาด้วยนะ
โอ้โหนี่ไปยืนไปยืนขึ้นบนรถ
ใช่ไหม ไปไปยืนบนรถ
อ่า
<laughs> ไปทดสอบ
ยานยนต์ไฟฟ้านายกบอกว่าเชิญชวนทางเทสลาเขาสนใจ
อืม สนใจใช่ไหมที่
ที่จะมาลงทุนนะคือจริงๆเขามีการพูดคุยมาแล้วอันนี้นายกไปเน้นย้ำว่ามาเถอะเราพร้อมเต็มที่นายกบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เขาจะมาลงพื้นที่แล้วตัดสินใจแบบ
อืม ครับ
final คาดว่าภายในช่วงไตรมาสแรกของปีหกเจ็ดก็คือภายในเดือนมีนาคมปีหกเจ็ดเนี่ย
อืม ครับ
จะได้รับคำตอบเลยว่าจะลงทุนหรือไม่อย่างไรแต่มีแนวโน้มที่ดี
อืม นอกจาก นอกจากเทสลาแล้วยังมีมีมีส่วนอื่นด้วยใช่ไหม
โอ้มีเยอะมีทางบริษัท เอช พี
อืมโอ้เฮพีนี่ก็เจ้าใหญ่
ที่ผลิตเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อืม
ระดับโลกนะแล้วก็มีบริษัทการค้าภาคธุรกิจอีกเยอะแยะมากมายนายกไปบอกว่าเราพร้อมแล้วท่านมาเลยเรายินดี support ท่านเต็มที่ประเทศไทยเรามีพื้นที่เหมาะสม
ครับ
มีเส้นทางเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งสินค้าระบบโลจิสติกส์ที่ทันสมัยและที่สำคัญคนไทยเป็นแรงงานฝีมือดี
อืม
มีน้ำใจเรามีเทคโนโลยีที่พร้อม
ครับ
support
อืม
ก็คนสนใจนะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีข่าวดี
อ่า ครับ
นะครับสำหรับการลงทุนเพิ่มเติมในประเทศไทยเราและที่สำคัญก็คือทุกอย่างต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม อ๋อใช่เลย
อันนี้สำคัญมาก
ครับผม
นะครับ
มาดูต่อในเรื่องของทางด้านกรมการขนส่งทางบกนะครับแก้ปัญหา
ครับ อืม
ในเรื่องของบรรทุกเกินท่านนายกก็กำชับนะเรื่องเนี้ย
โอ้โห สติกเกอร์ใช่ไหม สติกเกอร์
นี่ก็
โอ้โห
บี หนึ่ง บี สอง นี่ป่ะ
อ้าวโหคือหลากหลายอะแล้วก็บางบางบางเจ้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทุกเดือนเปลี่ยนทุกเดือน
หลากหลาย อ่ะ อ้าวซึ่งในประเด็นนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ผ่านนู่นเลยครับจากซานฟรานเลย
ครับ
นะครับ
จากอเมริกามาเลยนะ
ให้สัมภาษณ์อเมริกาเลยประเด็นนี้
อ่าสุดยอด ครับ
นะครับประเด็นนี้ท่านบอกนะฮะว่า มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องส่วยรถบรรทุกเนี่ยกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะในระยะที่ผ่านมานะครับว่ามีทั้งส่วยทางหลวงที่ดำเนินการไปแล้วก็ส่วยประเภทอื่นๆนะครับท่านนายกก็ได้มีการพูดคุยกับท่านพลตำรวจโทจิรภพนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางว่า ที่จริงนั้นมีการหายไปเนี่ยประมาณร้อยละแปดสิบแล้วนะ
ครับ
แต่ถามว่ามันก็ยังมีส่วนหนึ่งแหละที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ
อืม
แต่เนื่องด้วยด่านชั่งน้ำหนักในกรุงเทพเนี่ยจริงๆมันมีน้อย
อืม
เพราะกรุงเทพเนี่ยคือมันมีทางเข้าเยอะนะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ด่านที่จะตรวจสอบจริงๆเนี่ยที่มันเป็นด่านหลักอ่ะมันอยู่ในถนนเส้นหลักๆไงมันไม่ได้มีแบบยิบย่อยอ่ะ
คือบางทีพื้นที่มันมีจำกัดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าช่องทางในการเข้ากรุงเทพมันไม่ได้มี <laughs> ช่องทางหลักช่องทางเดียวไง
โอ้โหไปได้เยอะเลยครับ
ใช่ไหมมันมีเยอะแต่ว่าไอ้ไอ้ด่านตรวจต่างๆอ่ะด่านชั่งน้ำหนักอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
มันก็จะอยู่ตามถนนสายหลักอย่างพวกถนนสายพหลโยธินหรืออะไรเงี้ยเป็นสายหลักๆนะฮะ
อืม ครับ
มันเลยกลายเป็นให้ว่าตรงเนี้ยมันทำมันทำให้มีการหลุดรอดออกไปได้บ้างนะครับผมซึ่งตรงนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามมาท่านนายกนะว่าเอ๊ะตรงนี้มีกรอบระยะเวลาดำเนินการและมีการคาดโทษในประเด็นอย่างเงี้ยไอ้เรื่องส่วยที่เหลืออยู่ร้อยละยี่สิบเนี่ยยังไงบ้างท่านนายกก็บอกนะครับว่าตรงนี้จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่าง
อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมขนส่งทางบกและกระทรวงคมนาคมซึ่งตรงนี้สามหน่วยงานเนี่ยต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็มีการจัดบริหารจัดการและท่านนายกก็ยืนยันว่ามันต้องมีทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน
อืม
นอกจากนี้ครับยังต้องมีการปรับในเรื่องของกติกาอีกหลายๆกติกาว่าจะเป็นอัตราการปรับรถบรรทุกเกินน้ำหนักเนี่ยให้มันมีอัตราโทษที่สูงขึ้นด้วย
ครับ
คือเสียค่าปรับมากกว่าเดิม
อืม
อย่างนั้นเองนะฮะแล้วก็มีขีดจำกัดว่าจะสามารถจำกัดได้อย่างไรทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปพิจารณากฎหมายให้ปรับ ตรงนี้ให้ได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะอย่างที่บอกคือจะเปลี่ยนค่าปรับมันก็ต้องไป เปลี่ยนกฎหมายอะไรนิดหน่อยเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะคาดโทษให้มันสูงขึ้น
อืม ครับ
นะครับหรือเป็นไปได้เนี่ยอาจจะเพิ่มโทษถึงขนาด ยึดรถบรรทุกเลยก็ว่าได้แต่อันนี้เป็นเป็นมาตรการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ
ซึ่งสามส่วนเนี่ยก็ต้องไปพูดคุยกันนะครับทางกรมขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยต้องไปพูดคุยกัน
อืม โอ้ ต้องรวมพลังกันน่ะ
ต้องรวมพลังกันใช่ใช่ถูกต้องนะครับ
ทุกภาคส่วน อันนี้สำคัญนะครับก็รวมถึงพี่น้องประชาชนอย่างเราๆด้วย
ครับ ครับ
ถ้าเจอรถบรรทุกที่รู้สึกว่า ผิดกฎหมายหรือเปล่า
อ่าสะกิดได้
ท่านก็แจ้งตำรวจได้นะครับแล้วเดี๋ยวนี้บางทีเขามีช่องทางทางออนไลน์ที่ไม่จำเป็นต้องระบุตัวตนเขาก็จะปกปิดว่าเราเป็นใครบางคนกลัวอันตรายอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากช่วยกันระมัดระวังนะครับไปดูในเรื่องของวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับซึ่งถือว่าเป็นโรคที่อันตรายนะครับโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในเพศหญิงนะครับซึ่งต้องฉีดตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับซึ่งทางสปสชนะครับโดยภาครัฐเนี่ยตอนนี้ก็เดินหน้า
ใช่ ครับ ใช่ อือฮึ ครับผม อือฮึ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็ตั้งเป้านะครับจะฉีดให้กับเด็กหญิงทั่วประเทศที่อายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีนะครับก็
อืม
ภายในร้อยวันนี้ควิกวินเนี่ย
ครับ
จะฉีดให้ได้หนึ่งล้านเข็ม
โอ
นะครับซึ่งตามแผนที่เตรียมไว้ก็คือหนึ่งล้านเก้าแสนเข็ม
้ อื
นะครับก็มีทั้งที่ภาครัฐ
ครับ
จัดสรรงบประมาณไปเติมเต็มแล้วก็มีภาคเอกชน
อืม
มาร่วมสนับสนุนด้วย
เห็นว่าปลุกกันถึงโรงเรียนเลยนะ
นะครับ ใช่ก็เดี๋ยวจะทยอยฉีดตอนนี้น้องๆหนูๆหรือท่านผู้ปกครองท่านก็คอยติดตามข้อมูลข่าวสารจากโรงเรียน
<laughs> ครับ อืม อืม
หรือว่าไปสอบถามที่อนามัย
ครับ
รพสตในพื้นที่ก็ได้เดี๋ยวเขาจะเริ่มปูพรมฉีดนะครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านเข็มก็คือ หนึ่งจุดเก้า ล้านคน
อืม
ทั่วประเทศนะครับน้องๆเด็กผู้หญิง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีนะครับ
ไปไปช่วยเขาสักเข็มไหม
อะไรนะ
ไปไปช่วยเขาสักเข็มไหมเรา
เออ
คนละเข็ม
ไปบริจาคเงินใช่ไหมอ่า
ไปฉีดไปฉีดไปรับ
เออยังไงเนี่ย
<laughs> เอาต่อไปนะครับในเรื่องของบัตรประชาชนใบเดียว
ครับ
รักษาทุกเครือข่าย
อืม
โอ้โหสุดยอดนะ
สุดยอด
เนี่ยครับไปไหนนี่บัตรประชาชนใบเดียวนี่ใช้แบบใช้ประโยชน์ได้
สะดวกเลย ทั้งรัฐและเอกชน
เออ
และเดี๋ยวจะนำร่องสี่จังหวัด
โอ้โห
เดือนมกราคมหกเจ็ดเนี้ย
อ่ะครับล่าสุดครับท่านสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์นะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มาเปิดเผยในประเด็นเรื่องของการประชุมของระบบสุขภาพแห่งชาติหรือว่าซุปเปอร์บอร์ดนะครับระบบสุขภาพก็มีการกำชับการทำงานแล้วก็ พูดถึงความสำเร็จในการนำร่องนโยบายยกระดับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทองเราเนี่ยแหละครับสามสิบบาทเนี่ยครับให้ประชาชนสามารถใช้บัตรใบเดียวเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลทุกเครือข่ายทั้งรัฐและเอกชนโดยจะเริ่มอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับบัตรประชาชนต้องพกติดตัวอยู่เสมอนะครับแล้วก็มีการคัดเลือกอย่างที่คุณต้นบอกเลย
ครับ
สี่ จังหวัดนำร่องที่จะใช้ก่อนในวันที่ แปด มกราคม หกเจ็ด นั่นก็คือแพร่เพชรบุรี ร้อยเอ็ด และนราธิวาสครับ ซึ่งการใช้บัตรประชาชนใบเดียวข้อดีคืออะไรครับไม่ต้องมีใบส่งตัว
สะดวกเลย
คุณมีบัตรใบเดียวปกติก่อนจะไปรักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่งในจังหวัดหนึ่งเนี่ยคุณต้องไปขอใบส่งตัวก่อน
ครับ อืม
จากนี้ไม่ต้องครับบัตรใบเดียวประชาชนเดินเข้าไปเลย
ครับ ข้อมูลเชื่อมกันหมด
เชื่อมกันหมดมะเร็งรักษาครบวงจรเหมือนกัน
ครับ
โรคที่คนไทยเป็นสูงที่สุดนะครับแล้วก็การเข้าถึงบริการนะครับในเขตเมืองโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพนี่เขาสตาร์ทมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม อืม
นะครับผมแต่ขยายผลต่อในต้นปีหน้านะครับในสี่จังหวัดหลักก่อนแล้วก็จะมีในเรื่องของสถานชีวาภิบาลหรือการดูแลระยะสุดท้ายซึ่งเดิมทีครับจะมีในโรงพยาบาลนะแต่ตอนนี้มันจะมีอยู่ในประจำตามจังหวัดต่างๆด้วยในการที่ดูแลผู้ป่วยในระยะสุดท้ายนะครับซึ่งประเด็นตรงนี้ก็สามารถไปใช้บริการได้เลยเหมือนกันซึ่งความคืบหน้าในประเด็นต่างๆตรงนี้นะครับรัฐบาลก็ตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ได้ครบตั้งแต่ เกิด จนเสียชีวิตเลย
ครับก็นำร่องก่อนสี่จังหวัด
ครับ
ส่วนจังหวัดอื่นจะทยอยตามไปตามลำดับ
ใช่ ครับผมอ่าวันนี้ก็ต้องฝากทิ้งท้ายพี่น้องประชาชนนะครับ
นะครับ
ในเรื่องของการติดตามเราย้อนหลังนะครับ ได้ทาง สาม ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ ทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok คนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ วันนี้ครับเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ